สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะฮะ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะฮะ กับการรีวิวโมเดล จากเรื่อง Your Name นั่นเองนะครับ Your Name ก็น่าจะรู้จักกันดีในนามของการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนางเอกกันนะฮะ จากค่าย Pop Up Parade ก็คือ Mitsuha Miyamizu นั่นเองนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามมิตสึฮะนั่นเอง วันนี้ผมก็กลับมากับการถ่ายด้วยกล้อง GoPro อีกครั้งนะฮะ หลังจากมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ ในการถ่ายทำด้วยกล้อง GoPro นะ วันนี้เราก็กลับมากับ Pop Up Parade นะฮะ ในเครือของ Good Smile Company นั่นเองนะครับ นี่นะครับ หน้ากล่องก็เขียนว่า Pop Up Parade Mitsuha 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 นะฮะ อ่านเนี่ย Miyamizu Good Smile Company นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครนางเอก จากการ์ตูนที่ผมชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ Your Name เดี๋ยวเราลองมาดูอ่าโมเดลกันดีกว่านะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มันจะสวยหรือไม่นะฮะ ค่ายนี้นะ ก็เป็นกล่องพลาสติกใสๆนะฮะ ที่เขาทำมาให้ดู หรูฮารุฮาราหน่อยนะครับ อ่า ก็แกะออกมาค่อยๆนะฮะ อันนี้ผมแกะแบบ hardcore นิดนึงนะฮะ นี่ก็มีพลาสติกหุ้มมาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้นะ มิซึฮะก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ติดโบสีแดงนะครับ แต่หน้าตาของคุณเธอออกจะดูแบบว่าเหม่อๆสักเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ ในเรื่องของอ่าสีนะครับ หลับตาฝันถึงชื่อเธอนะฮะ มิตสึฮะ นางเอกของเรานะครับ ก็จะมีเหมือนกับถุงเท้านะฮะ นางเอกก็ต้องเกงในสีขาวอยู่แล้วนะฮะ ด้านในเป็นตัวเดียวกันมีกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นลายกระเป๋าให้ดูเลยนะครับ ก็ผลิตจากจีนเช่นเดิมนะคะ ฐานการผลิตอยู่ที่นั่น เราก็วน ใส่ให้ถูกต้องนะครับ มันจะได้เข้าล็อกพอดี แล้วเราก็จะได้เห็นรูปร่างของมิตสึฮะที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร กำลังดูอยู่เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็น โมเดลมิตสึฮะนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะฮะ กับค่าย Pop Up Parade หรือว่าจะติดต่อ คนใต้ description ของผม ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ